นี่จะเป็น challenge สุดพิเศษและท้าทายที่สุดที่ผมเคยเจอมา เพราะในคลิปคลิปนี้ผมจะมาทำการกำราบอสุรกายที่น่ากลัวและน่าเกรงขามที่สุด และเขย่าขวัญเหล่าเกมเมอร์มาหลายต่อหลายคนแล้ว re สี่ Remake ซึ่งในคลิปคลิปนี้เนี่ยผมจะมากำราบเจ้า Verdugo โดยใช้แค่มีดเท่านั้นในการปราบมัน มาดูกันนะครับผมว่าผมจะสามารถกำราบเจ้า Verdugo อสูรจอมเขย่าขวัญตัวนี้ได้หรือไม่ และเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ในคัดโอเคมาใน challenge นี้เราจะมาปราบ Verdugo กันนะฮะ ดูซิว่ามันจะเขย่าขวัญผมได้แค่ไหน เปิดมาเลยไม่จุกหลบไปหนึ่ง step ก่อน แล้วจ้วงปึ๊บเอามีดบล็อก จ้วงต่อคลุกวงใน อืมพยายามอย่าให้มันเล่นหางนะฮะให้มันเล่นหางให้น้อยที่สุด จังหวะที่มันตวัดหางนี่แหละน่ากลัวสุดละเออนี่แหละ ไอจังหวะตีไม่เท่าไหร่
Son of a bitch.
ควงในบล็อกง่ายๆ สบายนี่อย่าเล่นหางสิครับระยะประชิดกันเลยดีกว่า อืมนั่นแหละสวย เล่นหางบล็อกให้ดี สวยครับ แต่หางแม่ง damage หนักมากเลยว่ะ เอ้ย ไม่โดน โอเค หางแม่ง damage หนักมาก เอ้ยสวย เน้นหน้าอย่างเดียวหัวเอ้ยไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมุมอับ <laughs> มุมกล้องอับ ตากล้องไม่มีที่ยืนเมื่อกี้ เออโอเค คอยถ่ายมุมสวยได้หน่อยบล็อกสามรอบสวย ฮ่าฮ่าคุกวงในต่อบล็อกไปอีกครับ มีจะพังละเต็มตัวเออเต็มตัววิ่ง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 มานี่วิ่งมานี่โอเค แล้วก็เปิดไนโตรเจนปึ๊บมาป่ะมาแน่นอนอยู่แล้วโอเคครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนมีดก่อน กันไว้เผื่อมีดพัง เออเตะแม่งเลย แล้วก็จ้วงยาวครับ อืมอืมไปเลยเอาแตกตัวมันต้องหนีฮะ นั่นแหละตามระเบียบ <laughs> โอ้โห แต่พังเลย โอเค เล่นซ่อนหาใช่ไหม ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ลีออนแม่งโคตรเอา ผมก็เอาเช่นกัน นี่แหละถึงถูกใจ ไป อย่าไปกลัวครับ เปิดเลย เห็นบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเขย่าขวัญคนได้หลายคนแล้ว ถึงกับต้องใช้บาซูก้าในการยิงมัน <laughs> แต่สำหรับผมเอามีดก็พอแล้ว กูจะใช้กระบี่กระบองที่เรียนมาตั้งแต่มัธยมเนี่ยแหละกำลาบมึงเองเขย่าขวัญค่ายได้สิ Verdugo มันมาแน่ครับเต็มตัว ตรงนั้นมีไนโตรเจนให้เล่นนะ แต่ว่าผมจะรอให้มันลงมาก่อน เพราะว่าตอนที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะมาด้านหน้าด้านหลัง แม่งดูยากอยู่นะ ต้องฟังเสียงเอากะจังหวะ อ่ะฮึ หลบ ดูก่อนนะอ้าวแม่งมาด้านหลังโอ้โหหล่นมาหล่นมาซะหล่นมาซะ แม่ กดเลยครับแม่งมาละ เฮ้ย เออมาดิเข้ามา ไม่เข้าโอ้ยฉลาดว่ะ นี่ทีนี้ฉลาดอีหนู อ่ะได้ ทั้งวันยังได้บอกเลยมาปะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวครับเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว ได้เวลากดปึ๊บกดไว้ก่อนเลยฮะ กดไว้ก่อนเลยเผื่อแม่งวิ่งมา ไม่มาด้วย เฮ้ยหลบอันแน่ไม่มาซะงั้นนะโธ่ ได้ได้ฮึบเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรทั้งวันยังได้คือกดเผื่อไว้ก่อนเลยฮะไม่ต้องรอมันลงมากดเผื่อไว้ก่อนเลย อ่ะนี่ดูเอา เฮ้ยมาแล้วเตรียมตัว เดินปึ๊บโดนสวยอ่าแล้วก็แทงครับเตะไปทีนึง หมาเข้าเลยเข้ามา จีบทาบจ้วงแทง บอกไปก่อนหนึ่ง step ระวังฮะแม่งตีรอบป่ะอ๋อไม่ตีโอเค หนีป่ะหนีป่ะ เฮ้ยบอกได้ไม่หนีด้วยเว้ยเอาเจ๋งไม่หนีก็ไม่หนีวะมา อืมไม่โดน โอเคครับวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ใช้ไนโตรเจนต่อใช้ไนโตรเจนต่อ เอ้ยไม่โดนเว้ยอู้ <laughs> เข้ามาเลย ไอ้ขี้ก้างเอ้ยอย่าผิดทางผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยหลบทัน <laughs> ผิดทางผิดทาง เฮ้ยอันแน่หลบไปก่อน วิ่งมานี่ก่อนวิ่งมานี่ อ่ะตามมาเรื่อยๆนะตามมาเรื่อยๆนะ โอเคโอเคแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ปึ๊บกดไว้ก่อนเลยกดเผื่อไว้ โดดแน่นอนครับสวย แล้วก็จีบทาบจ้วงแทง บอกไปก่อนหนึ่ง step ตีสองรอบแน่เอ้ยกูว่าแรงตีสองรอบหืมเขย่าขวัญฆ่าสิฮะเขย่าขวัญเหมือนที่มึงทำกับคนอื่นนะไอ้เวนบอกเลยกูไม่กลัวมึงหรอกแม่งไม่หนีด้วยปกติมันโดนอะไรเจมันต้องหนีนะ หลังๆแม่งเริ่มไม่หนีแล้ว เรียบร้อย
My condolences to your master.
เออทำได้แค่นี้เหรอวะ โอ้ย นึกว่าจะแน่แต่ก็โดน damage แหละฮะ <laughs> ไม่โดน damage ผมก็พูดเยอะไม่ได้ โหยไม่เป็นไรฮะ คือสำหรับผมนะไอตัวเนี้ยมันบล็อกไม่ยากเท่าไหร่มันบล็อกยากไอตรงแค่ skill ของมัน skill เดียวไอตรงที่มันตวัดหางสามรอบเนี่ยแหละคือส่วนมากอ่ะผมได้สูงสุดนะแค่สองรอบแต่รอบสามเนี่ยคือมือนิ้วผมอ่ะมันไม่ได้ไวขนาดนั้นแบบปุ๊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 บอะไรขนาดนั้นไงแล้วผมบางทีอ่ะเรากด spacebar ย้ำหลายๆรอบอ่ะมันอาจจะไม่โดนเลยนะเออมันอาจจะบล็อกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคือแบบว่าไอตอนที่มันตวัดหางสามรอบเนี่ยคือเราต้องกะจังหวะดีๆเลยอ่ะถึงจะแบบโดน parry ได้สามครั้งอ่ะนอกเหนือจากนั้นอ่ะไอ เอาหางจิ้มหนึ่งครั้งเอามือตบเอาขาชี้ฟ้าเตะเราอะไรเงี้ยอันนี้บล็อกง่ายมากฮะมันแบบว่าจังหวะง้างมันเห็นชัดเจนมากคือเราดูง่ายสบายสบาย easy normal มากอันนี้หมวด hardcore นะอ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวคนไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอันนี้ hardcore นะเนี่ย <laughs> ปกติผมเล่น standard นะไอตอนเล่นสู้กับยักษ์สู้กับกาลาดออ่ะผมเล่น standard นะอันนี้ hardcore เพราะว่าอันนี้เป็นเอ่อ save ที่ผมเล่นใหม่ตอน stream นะครับผมผมก็ขี้เกียจจะไปเล่น standard แล้วเพราะว่าในโหมด standard อะตอนที่ผมเจอกับ Verdugo อะมีดผมน้อยมากแถมไม่มีมีดของคาวเซอร์ด้วยก็อารมณ์รวมๆนะฮะใช้แค่สองมีดนะครับผมก็คือมีด combat กับมีดคาวเซอร์นั่นเองนะครับซึ่งสองมีดนี้นะฮะพยายามอัพให้เต็มนะครับแล้วก็พยายามซื้อ perk มาด้วยนะอ่าแค่แค่ใช้แค่มีดสองเล่มนี้พอนะฮะส่วนมีดพวกนี้อันนี้คือผมไว้สำรองไว้เผื่อแบบว่าสองเล่มนี้มันไม่พอไงก็เลยมีสำรองไว้ประมาณนี้อันนี้คือผมไล่เก็บตั้งแต่ตอน part หนึ่งยันมา chapter ที่สิบเลยนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เฮ้ยยายังไม่ใช้เลยนะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ยายังไม่ใช้เลยแล้วก็อันนี้ผมให้ความรู้หน่อยนะคือจังหวะที่เราเปิดไนโตรเจนเนี่ยอ่าตอนที่มันโดนไนโตรเจนนะฮะคือมันจะมีจังหวะที่มันเหมือนเอามือตวัดอ่ะอ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะถ้ามันโดนไนโตรเจนอ่ะอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันให้มันตวัดไปรอบนึงก่อนจังหวะนั้นอ่ะอ่าเราค่อยเข้าไปกระซวกมันได้นะครับผมแล้วก็จังหวะที่มันโดนไนโตรเจนอ่ะแล้วเราเอามีดกระซวกมันอยู่เนี่ยมันจะตีประมาณสูงสุดแค่สองรอบนะครับผมแต่บางทีก็แค่รอบเดียวอ่ะถ้าเกิดว่าเรา parry ได้สองรอบเมื่อไหร่ปั๊บอันนี้สบายเลยนะครับพอมันแตกตัวเสร็จปั๊บมันก็จะหนีไปนะครับผมหนีเข้าท่อไปแต่ในช่วง late late อ่ะในช่วงที่ แบบมันโดนไนโตรเจนประมาณเกินสองรอบเนี่ยอ่ะมันจะเริ่มไม่หนีแล้วนะครับหลังจากที่มันแบบว่าปลดพัฒนาการตัวเองจากไนโตรเจนเนี่ยมันจะเริ่มไม่หนีแล้วมันจะสู้ต่อเลยนะมันจะไม่เข้าท่อแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็หาจังหวะหนีออกมาแล้วก็มาเล่นไนโตรเจนตรงจุดอื่นดีกว่านะครับพยายามหนีออกมาให้ได้เหมือนที่ผมทำอ่ะตอนแรกอ่ะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับใน part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกด Like กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับวู้ เขย่าขวัญข้าให้ได้สิ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับผม Here we go.